สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมคะมาแนะนำนะ ตัวยาริสนะคะสำหรับคันนี้เป็นยาริสนะคะ Hatchback นะคะ 1.2 ตัวนี้จะเป็นตัว High นะคะคุณผู้ชม ยาริสเป็นตัว High นะคันนี้นะคะ ปี 2020 นะคะ สีขาวใครที่หานะคะยาริสนะ ที่เป็น เขาเรียกว่าแต่งมานะคะคุณผู้ชม นี่คันนี้ครบเลยนะคะ ใครที่ชอบนะ นี่รถสวยสภาพดีได้รุ่นไฮไปใช้ด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูข้างในนะ อันนี้เลย อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้นะจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 57,000 โลนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เขาจะแต่งมานะคะคุณผู้ชม จอเป็นจอ DVD มีกล้องหลังด้วยนะคะคันเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเบาะคันนี้เขาจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชม เป็นเบาะหนังนะ นี่เลยเบาะหนังนะคะ เป็นสีเทานะคะคันนี้ สวยสภาพดีนะคะคุณผู้ชม ใครที่หานะคะ ตัวยาริส5ประตูนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่เลยเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมกว้างนะคะคันนี้นะ ได้สีขาวไปใช้ด้วยนะคะ ได้ออปชั่นเขาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลย เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นเบาะหนังนะ นี่ แบ็ก ABS ครบนะคะ คุณผู้ชมค่ะปี 2020 นะไม่นี่เลย อันนี้เป็นแผ่นเพจนะคะ คุณผู้ชม คันนี้ไม่วิ่งมา อันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ นี่เลยคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง1,200นะคะ ตัวนี้ Eco Car เครื่อง1,200นะคุณผู้ชมตัว High นะคะ นี่ใครที่สนใจนะคะ ตามหานะ รถนะคะ ปี 2020 ยาริส5ประตูนะคะยาริส Hatchback เนาะ 1.2 ตัว High สีขาวคันนี้นะคะแต่มาครบเลยนะคะใครสนใจนะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยสำหรับราคานะคะคันนี้อยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะ สามารถโทรเข้ามาได้ 0818209774 นะคะ คุณเมธีนะฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ